มาเก็งโจทย์ TOEIC ประจำวันกันนะฮะ ข้อนี้ใน choice เนี่ยมีคำว่า finish มาให้หมดเลยเฉลยเร็วๆก่อนนะครับ เป็นมดหรือว่าเป็นเด็กผู้ชายหรือเป็นแมวหรือเป็นสุนัขดี เอาอะไรดี แมวหรือสุนัขดี เป็นเด็กผู้ชายนะ ตอบ B boy finished ให้ทราบไว้เลยว่า finish ที่เติม ed เนี่ยสามารถเป็น adjective ได้ด้วยนะฮะ แต่เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยดูในโจทย์ก่อนละกันคำว่า goods แปลว่าสินค้าก็เป็นคำนาม inventory แปลว่าสต็อกสินค้าสินค้าที่มีอยู่ภายในร้านนะฮะ ก็เป็นคำนาม ดังนั้น goods inventory เป็นคำผสมนะฮะ เป็นคำนามซ้อนคำนาม มันซ้อนกันไม่ได้แบบนี้ทุกคำนะ ต้องดูด้วยว่าฝรั่งเขาใช้ไหม อย่างนี้ฝรั่งใช้ก็จำไปฮะ goods inventory สต็อกสินค้า แต่ทีเนี้ยมาโฟกัสที่คำว่า goods เราอยากจะบอกว่าเป็นสินค้าที่เสร็จพร้อมขายแล้ว เสร็จพร้อมขายเนี่ยคือคำว่า finished นั่นเองฮะในรูป adjective ก็จะเป็น finished goods แล้ว finished goods ก็ไปซ้อนกับ inventory อีกทีหนึ่งกลายเป็นคำผสม แปลว่าสต็อกสินค้าพร้อมขายฮะครูเบิร์ต A อ่ะผิดเพราะอะไร ผิดแน่นอนเพราะว่า from เนี่ยเป็น preposition ถือว่าเป็นส่วนขยาย มันไม่ได้ตามด้วย verb pure แน่นอน verb pure เนี่ยบางทีเป็น verb แท้ถูกไหมฮะ verb แท้ไม่อยู่ในส่วนขยายแน่นอนนะฮะ ผิด ข้อ C ได้ไหมครูเบิร์ตเพราะว่า from เป็น prepo prepo ตามด้วย verb ing หรือ gerund ได้อ่าเหมือนจะไม่ผิด grammar แต่แปลแล้วงงมาก มันจะแปลว่า from finishing goods inventory จากการทำสต็อกสินค้าให้เสร็จ มันหมายถึงอะไร เดี๋ยวลองแปลรวมนะฮะเขาบอกว่าในวันศุกร์นี้ผู้ผลิต processes the order จะมีการ process การดำเนินการรายการสั่งสินค้าที่ส่งมาว่า เอ้ย ร้านนี้สั่งสินค้ากี่ชิ้น คนนี้สั่งสินค้ากี่ชิ้นน่ะ แพ็คสินค้า items แปลว่าสินค้า จากจากสต็อกสินค้าที่ทำให้เสร็จจากการทำให้เสร็จสต็อกสินค้ามันแปลไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ ดังนั้น C cat เนี่ยผิด พยายามแปลแล้วนะ B boy ได้ก็คือวันศุกร์เนี่ยผู้ผลิตจะทำการดำเนินการออเดอร์แพ็คสินค้าจากสต็อกสินค้าที่พร้อมขายแล้วแพ็คสินค้าจากสต็อกสินค้านะครับ and ships them to the retailer. Retailer จะแปลว่าพ่อค้าแม่ค้าขายขายปลีกนะครับ ก็ถูกแล้วดังนั้นตอบเป็นข้อ B boy D dog ยิ่งผิดเพราะมันจะเป็น passive แปลว่าการถูกทำให้เสร็จ ก็งงหนักเช่นกัน ตอบเป็น B boy ฮะ finished เติม ed จำไว้ว่าเป็น adjective แปลว่าเสร็จพร้อมขายได้ฮะฝากคำคมทิ้งท้ายไม่เชิงคำคมฮะครูเบิร์ตอยากจะบอก ให้นักเรียนเนี่ยกินวิตามินทุกวันนะฮะเป็นวิตามิน A B C D E นะฮะ A เนี่ยย่อมาจาก action มีเป้าหมายแล้วลงมือทำอยากสอบ TOEIC ผ่านลงมือทำโจทย์ สอง คือ believe B วิตามิน B ก็คือ believe จงมีความเชื่อเชื่อว่าเราสามารถทำได้ C คือ confidence จงมีความมั่นใจ เดินเข้าไปในห้องสอบแบบองอาจ เหมือนประหนึ่งว่าเราเนี่ยได้คะแนน เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วแบบนี้เป็นการสะกดจิตใต้สำนึก D dog discipline หมายถึงมีวินัย บอกตัวเองว่าจะทำโจทย์ ยี่สิบ ข้อต่อวัน ห้าสิบ ข้อต่อวัน พยายามทำให้ได้ ถ้าเกิดมันยากเย็นก็พยายามซอยงานให้มันแบบเป็นชิ้นเล็กที่สุดแล้วกระจายทำทั้งวัน E enthusiasm enthusiasm จะแปลว่าความกระตือรือร้นนะฮะ เราพยายามคิดถึงเป้าหมาย คิดถึงผลลัพธ์ว่าเฮ้ยถ้าสำเร็จเราจะดีใจแค่ไหนอ่ะ มันช่วยกระตุ้นความกระตือรือร้นได้ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ